สวัสดีครับ คนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้เป็นหัวข้อแบบยิง1,000ได้10,000หรือแค่ไหนหรือได้แค่เฟสตาย ทีนี้กระจายความเสี่ยงสำหรับสายยิงนะครับ คือมีพี่หลายคนเนี่ยเข้าไปยิง ad นะครับ ไม่ได้วางแผนมา ค่อนข้างจะ เพื่อใจว่าเอ้ยบัญชีประจำตัวปิดนะครับผมอยากให้พี่เข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่า สมมตินะครับเราวาดรูปไปดูก่อนนะครับ สมมติพี่เนี่ยยิงโฆษณาไปในบัญชีใช่ไหมครับ อันนี้เป็นบัญชี A นะครับโอเคก็ยิงยิงยิงไปในสถานการณ์ปกติครับมันมีปัญหาหรอก โอเคก็อาจจะยิงได้ลูกค้าบ้างยิงไม่ลูกค้าบ้างแล้วก็ใช้บัญชีเดียวนี่แหละในการที่จะบริหารไป นั่นแหละความจริงครับไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้ครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ แต่สมมติจะมีคลื่นกระแสนะครับคลื่นกระแสคือหมายความว่า เดดีเดไลเดดีเดไลนะครับซึ่งจะออกทางไลน์นี่เยอะมากเลยนะครับสำหรับพี่คนไหนที่ยิงสายผิดกฎบัญชีโฆษณาเนี่ยนะครับจะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีหมายความว่าไงครับอย่างน้อยๆต้องยิงประมาณ2บัญชีขึ้นไปครับ บัญชีนี้ตาย นะครับก็มีบัญชีสำรองอยู่คำถามคือว่า เอ้าจะทำอย่างนี้ คอนเทนต์ต้องเหมือนกันไหมต่างกันหน่อยครับพี่เพราะถ้ามันเหมือนกันมันอาจจะแบบทั้งคู่ก็ได้นะครับผมแนะนำให้ต่างกันนะครับเพราะต่างกันอันนี้ตายไปอันนี้ยังอยู่ประมาณนี้ครับ ใช้หลักการบริหารความเสี่ยงแบบนี้ครับแล้วพี่จะไม่ค่อยหัวร้อนกับ Facebook เท่าไหร่นะครับวันนี้จะยิงเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ความรวยของพี่แต่ละคนเลยผมไม่สามารถบอกได้นะครับฉะนั้น พี่คนไหนที่ยิงสายผิดกฎโฆษณานะครับต้องเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยต้องบริหารความเสี่ยงในด้านบัญชีโฆษณาด้วยเหมือนกันนะครับถ้าพี่บริหารความเสี่ยงเลยแล้วพี่ไม่ยิงต้องแบบบัญชีเดียวเนี่ยหัวร้อนแน่นอนครับผมนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดกฎนะครับอย่างไรก็ลองดูนะครับสวัสดีครับ